สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผมคลิปนี้ผมอยู่ที่อำเภออู่ทองครับจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับมางานบุญนะครับผม เดี๋ยวจะเอาอิฐหินปูนทรายครับไปถวายวัดนะครับวัดม่วงนะครับผม วัดม่วงนะครับ โอ้รถเยอะครับวันนี้ ปะ อยู่ที่ตำบลสวนแตงนะครับผม โอ้พี่ร็อก หล่อมากครับ โอ้โหร็อกครับ โหดจัดเลยครับ กระบะคอกสูง จริงๆจุดรวมตัวอยู่ข้างในนู่นนะครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ทำไมไม่เข้าไปข้างใน
ยังไง
ครับ <laughs> โอ้ยอ้าวนี่โอ้แจกน้ำ บริการน้ำครับทีมงาน
มีนะรถ
มีคาราบาว
เดี๋ยวเอาไปให้เด็กหน่อย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เจอพี่
ไป
นี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับผม สวัสดีไปยังทีมงานสายบุญทุกท่านนะครับ อันนี้ผมมารอบที่สองแล้วนะ รอบที่แล้วรู้สึกจะไปวัดการร้องนะครับอันนี้ไปวัดม่วงนะครับผม โอ้ ปลาอะไรมาครับวันนี้ เห็น โอ้นี่เป็นไง รถบรรทุกสายบุญเราสร้างแต่ความเจริญครับผม นี่โอ้โหเมกา เอาเงาไว้ก่อนเงาไว้ก่อน กระบะมีเนียม ติดสติกเกอร์วอล โอ้โห โอ้รถแฝดหรือเปล่าเนี่ย โอ้คลุมผ้าใบมาด้วยครับ รถแฝดรถแฝด สวัสดีครับเอาอะไรมาครับวันนี้
ครับ
เอาอะไรมาครับวันนี้
ญี่ปุ่นครับ
หินฝุ่นโอ้แปะเลด โอ้ดูครับ สวย บะมีเนียมแปะเลด ก็ สวัสดีครับเอาอะไรมาครับวันนี้
หินครับ
หิน โอ้หินเยอะอู้รถไฟ ฟูโซ่ รอจัดรอจัด อันนี้เป็นพ่วงนะครับโอ้บางฝุ่นโหดมาก โอ้โห พื้นที่วัดใหญ่หรือเปล่า รถพ่วงเขาได้ไหมเนี่ย หลงหน้าเลดครับมา โอ้โห หล่อมากครับ กันชนเดก้า3ยี่ โอ้โห จัดหน่อยจัดหน่อย เห็นกล้องไม่ได้ครับแจ๋วนั่นไงนั่นไง โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ สามชาหน่อย โหดจัดนี่ โอ้โห โอเคครับแจ๋ว อันนี้เครื่องกี่แรงครับพี่ กี่แรงกี่แรง ฮะ เดิมเดิมหีหนอ โอ้ เดิมเดิมแหม หัวปลาดุก อ๋อดิ คันนี้มาก็เจอตลอดนะคันนี้ สุดยอดครับคันนี้ สายบุญของแท้ น่าจะ240นะคันนี้ ลูกมิเนียม นี่ครับจุดรวมตัวอยู่นี่ครับ สวัสดีครับ โอ้ครับผม สวัสดีครับผม นี่ ครับ ยังเลย บ้านโคกยายเกต นี่ครับ รวมตัวกันอยู่นี่นะครับ อดุลอะไรแต่ง มาตลอดเลย เอ๊ะ โอ้ เสียเบนซ์เสียเบนซ์ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ไว้แห่ไว้แห่
หัวใจชวนมือ
โอ
Let's go ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
้ คันนี้เจอกันอีกแล้วคันนี้
ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆฉันคนเดียวยิ่งมีใจเธอ
โอ้ S700 ครับ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่รถน้องมุกครับเฮ้ยไม่ใช่ รถแฝดน้องมุกรถแฝด อูโซ่ นี่ โอเฟีย เอาปูนมาครับ เดก้า3ยี่ โอ้โห นี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสายบุญสายบุญ <laughs> โอ้โห นี่รถหล่อรถหล่อ มาตลอดครับนี่ สุดจัดสุดจัด เดี๋ยว รถเยอะครับวันนี้ เดี๋ยวใกล้จะเริ่มขบวนแล้วครับ โอ้สายโหดครับนั่น คันเนี่ยสายโหดเลยครับบอกให้ โอ้โห เจ้าดำทมิน ฟูโซ่ โหดจัด ปีนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์นะปีที่แล้วนี่มอเตอร์ไซค์เยอะ เดก้าครับ เข้าโหดมากครับ พี่หลงนี่เยอะมาก โซนนี้พี่หลงเยอะครับ เจ้ายักษ์ยางพันก็มาครับ โอ้ดู เทอร์โบอินเตอร์ F18
คนสวยของเมืองภาคกลาง เรื่องสาวงาม
นี่ สุดหล่อสุดหล่อ
มีคนเคยบอกกับเธอเรื่อง
มาทุกงานแล้วครับคันนี้
ว่าเธอน่ารักว่าเธอสวยเกินไปฉันหมดเลยเธอถูกใจฉันเหลือเกินฉันน่ามอง บอกได้ไหมบ้านอยู่คนแห่งใด
โอ้โห
หนึ่งสองสามหรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนื
ดูท่อครับ โหดจัด
อหรือเป็นลานกำแพงแดนอีสานคนสวยของเมืองภาคกลา
ดู
ง หรือสาวงามของเมืองใต้เราได้สมเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ
เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอถามตรงตรงพอจีบเธอ
นี่เดี๋ยว พาไปดูพี่หลงก่อน
ได้ไหม แต่เธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดนึงนะในโปรดอย่าเพิ่งมองผ่าน
ยังเหมือนเดิมไหมคันนี้
ให้ฉันคนที เพราะใจถึงใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง
นัดติ๊กเกอร์
ชอบจริงๆเธอ รักจริงๆล่ะ
เบื่อมนุษย์คำพูดเยอะ
เธอพูดเธอไว้ฉัน
นี่ ท่อเยอะต้องคันนี้ครับ
ชอบจริงๆ
นี่ดูครับ
รักจริงๆสาว
โอ้โหอันนี้ก็เยอะเหมือนกันครับดู
ต้องคู่เรา
ทรงกรวยครับท่อทรงกรวย โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยมาร้องด้วยนะครับผมสุดยอดนะ
เข้าไปนั่งได้เลยเนี่ยคันนี้ นี่ช่างภาพช่างภาพ
คนสวย
อันนี้ลงเพจไหนฮะ
สาวงามของเมือง
ลงเพจไหน
ครับ
ลงเพจไหน
เพจเดี๋ยวผมให้ดูครับ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบที่เราเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจากมา ฉันเป็นชื่นใจ เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ
จ้างก็ไปอ๋อเพจจ้างก็ไป
ตรงๆไปพอจีบเธอได้ไหมแต่เธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดนึง
โอ้ ท่อโหดทั้งนั้นเลยนะครับ พาไปดู ดูครับ ท่อก๋วยเตี๋ยวไม่พอใส่กรวยไปอีกท่อทรงกรวย ดู ครับ โหดไม่โหด ใจมันรักอะนะ โอ้โห10 ล้อใส่ได้ครับแต่6 ล้อใส่ไม่ได้หรอกเนี่ย นะโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอาความสุขกลับบ้านไป
เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่
คิดถึงนะครับคนเก่งของพี่
บรรยากาศประมาณ9 โมงเช้าครับ
ไปเล่นชักเคยตอน6 โมงไม่มารับเชิญอะไรกันนะเราจะไม่เจอ
โอ้ โดนแล้ว
แต่พอกว่าน้ำละมือ